โอ้โห โคตรใหญ่เลยตัว สี่ตัวติดอะไซส์อย่างเบิ่ม เอาแล้วเอาแล้วนี่ไง โอ้โห ติดเลยเว้ย มาฝั่งนี้นะปลาข้าม อือหือเห็นแล้ว โอ้ยเกือบหลุด อันนี้ย้ายบ่อมานะพี่นะ แล้วก็
บ่อที่สองครับ
โอ้โหอย่างไซส์ยังเบิ่มเลยอันนี้ ลิวกีหกสาม นี่ครับสุดยอด สวัสดีครับผม วันนี้มาแก้มือครับบ่อไลฟ์สไตล์หนองจอกเป็นแมตช์เคาะปลั๊กนะครับร้อยโลค่าคันห้าร้อยบาทนะครับวันนี้ ก็มาขอแก้มือที่ที่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะได้แก้มือหรือเปล่านะครับวันนี้ผมก็เลือกไปอยู่จุดตรงกลางบ่อครับเนี่ยเขามีป้ายบอกว่าไอ้เนี่ย จุดนี้เยื่อปลาจุดนี้ เอาปลาถ่ายรูปผมก็เลยมาอยู่ตรงจุดแถวที่เขาเยื่อปลาเนี่ยในรูป <laughs> ไม่รู้จะเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับผมก็มาลองดูกันครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวพบกันครับ โอเคครับมาอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็แมทปลั๊ก เช้าก็ popper กันเลยอ่ะเนี่ยเล่น popper บ้าง เล่นแต่ โอ เอส พี นะครับวันนี้ขอเปลี่ยนเป็น popper ครับก็มีเท่านี้ครับพวกปลั๊ก ก็มาลองดูกันครับ ส่วนข้อก็พวก จะมาลอง ซื้อใหม่นะลูกิ สีเนี่ย ครับ เขียวไทเกอร์นะมาลองโอเคครับ
ได้อยู่ละ
มาวันนี้อยู่กับเด็กบังกิฟนะอยู่ข้างๆเลยนะวันนี้
ครับ
ก็ ตัวเด็ดเลยนี่
อืมเด็ดตรงไหน
เซียนบอ ไร้ตายเลยนะครับในวันนี้
อืมอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาว่าผีบอก
มาอยู่ประ ขอมาประกบคู่หน่อยวันนี้โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวจะได้เวลาละอีกแป๊บเดียวสามนาที
สี่เลยแจ็คกำลังมา
ไม่คุ้นเคยเลย ใช่มากินใกล้นะบาง รอจังหวะรอเลยเนี่ย ยังใหญ่เลยอะ มาตัวแรกของผิวน้ำนะวันนี้ แรกของบ่อเลย โอ้ยพี มาปักโฮนี่แท็บนะ เล่นโฮนี่แท็บสีแบบแมงทับ เอายัง โหแย่เลยที่แล้ว อุ้ยไปปากเลยพอแล้ว โอ้ตายไปปากเลย
กัดอะไรอ่ะ
โอ้นี่แถบผม ไม่จะเข้ากระชังไงหลัง อุ้ย เล่นไปเลยนะอะไรบ้างนะยูรา
ฮะ
ยูรา
กี่ด้วยกี่
เมื่อกี้
ของมักของมัก เลี้ยวกี้ เลี้ยวกริ
มีที่ตักนะก่อนนะ
ลืมเอาคีมาดิ
เดี๋ยวผมคีบให้
นพลนพลโยนคีให้ผมหน่อย
อุ้ยหลุดละ
ไม่ต้องแล้ว
เห็นอะไรก็อยากใช้หมดเลยวันนี้ ปลั๊กเออ เห็นอะไรก็อยากใช้หมดเลย
อย่าทิ้งหางนะ
ตายแล้วฝั่งนี้ปลาไกลแล้วเนี่ย
โดนอย่างคันที่ซื้อไปโดน โอ้ ดีไหมตึกนะ ได้นะ ก็ประมาณเกรดประมาณนั้น
<laughs> นี่อยู่หลุดนะครับหลุดนะ เต็มเต็มนะนี่เปิดซิงเลยดูกิ วันนี้ มา มานะนี่ริวกิห้าสิบเอสนะตัวนี้ซื้อใหม่ นี่ได้ละนี่ตัวแรกเปิดซิงเลย ไกลๆเลยครับ จะเปลี่ยนทำไมเหยื่อกินอยู่งงผม เราจะเปลี่ยนเหยื่อทำไมเหยื่อตัวเองกินอยู่ โอ้โหยังใหญ่ไซส์ดูดิ <laughs> มา ดูกี่ตัวที่สองอะ โคตรใหญ่เลยตัว ตัวเดิม โอ้ หักมั้งเนี่ยหักมั้งเนี่ย สี่ตัวติดไซส์อย่างเบิ่ม โอ้โห ทุกดอก ครับหลุด โฉบ หมดละ มา มาต่อไม้เลยวันนี้ ที่แล้วนี่มันอย่างนี้วะเนี่ย <laughs> ปลายปากเลย ตายเลยอ่ะ
ตัวละแปดร้อยใช่ไหม
เออ นี่นี่ถามป๊อปอร่อยไหม
หลุดแหลกเลยเดี๋ยวพี่แมว
ปลั๊กก็หลุดอะไรก็หลุดปลั๊กตีใส่นี่ตีใส่ล่ม โทษครับไปนะ
ล่าสุดเลย
กับ ปลั๊กตีใส่ล่มฟู่ตีได้สองไม้ฟู่ กาเลนก็เหน็บหลุดขอบคุณครับผมบังครับผม โอ้โหรัวๆเลยไส้ดูดิ เบิ่มๆเลย ตัวที่ห้านี่หกแล้วมั้งตัวเนี้ย เนี่ยตัวเดียวเลยฮะ บังโทษนะแป๊บนะ เฮ้ยอยู่ก่อนนะ เอาแล้วเอาแล้วนี่ไง โอ้โห ติดเลยเว้ย มาฝั่งนี้นะปลาข้าม <laughs> คู่เลย
หลุดเนินนี้บ่อย
อุ้ยโอ้โหปลา โดดหน้าหลุดมากเลย
นึกว่าหลุดร้องหูหาย
กลืนเลยตัวนี้ อุ้ย ขวางคอเลยตัวนี้ มาตัวนี้ขวางคอแล้วนะตัวนี้ช็อกต้องตัดละ โอเคมา เออ อืม เออ เฮ้ย มาแล้ว นี่ครับตัวเดียวนะ ห้าสิบ เอส Spearhead ยูกิ Spearhead ห้าสิบ เอส กัดโคตรตีสีไฟไทเกอร์เนี่ย นะนะ อุ้ย ไซส์ใหญ่นะ
ก็ไม่อยู่แล้วพี่นี่
อยู่อยู่
มันวิ่งย้อนกลับมา
ว่าจะมาเคาะอยู่เหมือนกันไทย ยูราป่ะ ยูกิไหม กี้ก็ได้ตรงนี้ตัวหนึ่ง มาพี่หนุ่มนะวันนี้ย้ายบ่อมานะพี่นะ
บ่อที่สองครับ
แล้วก็ โอ้โหอย่างไซส์ยังบึ้มเลยทีนี้ ริวกี่หกสาม นี่ครับสุดยอด โอเค
โอ้ยเฮียเป็นหลังลาเลยดูดิ
เอาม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 าลง
เบ็ดตูดลาดูดิ
ได้แล้วแรงแรงอืมแรง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะเอาครับ มานี่ครับพี่หนุ่ม ย้ายบ่อมาก็ได้เรื่องเลยนะตัวแรกโอเคครับมาละพี่หนุ่มปัก ตายเลยตายเลยอย่างนี้
มือมากูไม่เอา
นี่ไง อะไรพี่ โอ้ยตายแล้วกู
โอ้ยเป็นพวกผมปะเนี่ย
โอ้ ย
พี่เกี่ยวย่องจุ่มน้ำพอดีเลย
ก็ไม่เป็นไร โอ้ยตายเลย ขาดเลยหมด โอ้โหเล่นนิ่มๆมานะยังโดดหลุดอีก เอาเหยื่อไปด้วยนะฉลาดเลยปลา โอ้ยก็อะไรวะเนี่ย โอ้ยตายเลย เฮ้ย
เพิ่งตีไปเองนะ
ทำไมใกล้เลย เออเดี๋ยวเก็บมัน ก้อนเลย เออเดี๋ยวก้อน กี่กรัมห้ากรัม
สามกรัมมันหนักหัวเจอมาแหละ มันหน่วงเฉยๆนั่นนึกว่าติดหญ้าเราก็ไม่ได้วัด
แม่งมาแล้วเว้ย อืมต้องเล่นไม่ต้องยาว ไม่ต้องรีบไปเลย ปลามันแรงใหญ่ ไซส์โคตรใหญ่อะปลา อืม เดี๋ยวเห็น ไปเลย ไปเลยตามมาเลย มายัง
ขึ้นน้ำไม่ได้นะ
แรงเลยอืม
อืม โอ้โหเสียงกึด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 เลย
แน่กลืนนะถ้ากึดๆนี่นะ น่าจะเข้าปากกลืน ยังไม่หงายเลยอ่ะ อืมเกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว น่าจะกลืน
ติดโหลงเหรอวะ
น่าจะกลืนว่ะ ใกล้ให้กลืน ต่อให้ก่อนนะบอก <laughs> ไปดูลาดราวบ่ออื่นกัน
โอ้ติดหลัง หลังหลัง
โอ้ยเกือบ โอ้โหแม่ง เนี่ยคนมันมีดวงอ่ะ คนมันมีดวงยังไงก็ได้ปลา <laughs> โทษโทษปลาไม่ได้กิน
หาได้กินนี่ติดหลัง
ยังไงล่ะโอ้แล้วส่งเพียวด้วย
ตรงนี้อะไรที่ปลาใหญ่ติดกันตรงนี้นะ
เออกระโดงหลังเลยเนี่ยคนเรามันจะโดนอ่ะ
นี่เลยปลาใหญ่
ฟอกเลยอืม อือหือนี่แหละ โอ้ยเกือบเกือบหลุด ไม้เดียวเอาเลย หูแรง น่าจะกลืนเลยเนี่ยตอนนี้ โอ้โห น่าจะกลืนตัวนี้ ขอบคุณครับผม อืม ว้าวแถวเนี้ยบ้าง ปลาอยู่แถวนี้แหละ โอ้โหมันไซส์ดูไซส์ตัวใหญ่ ดูดิตัวเริ่มเทิ่มเลย มาเล็กฟอกนะมาลองนี่ นี่ ไม่กลับเลย อืม พักก่อนนี่ก็แสบตาเนี่ย
ไม่ไหวแล้วผมไปขายปลาอีกพรุ่งนี้ผมไปแข่งอีกไง
อืม โอ้ไปพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้แค่ซ้อมมือพอแล้ววันนี้
ใช่วันนี้มาซ้อมเนี่ย
นี่
เอาปลานะป๊อปกลับไปขาย
นี่ครับพี่หนุ่มมาเอาไปอย่างพี่ แต่ตัวมันไซส์ดีมากเลยอืมตัวไซส์ดี
ป๊อปได้เลยตัว
โอ้โหย
โอ้โหกระชากเลย
โอ้โหมวยดู สะดุ้งสะดุ้งกับช้างนะป๊อปไงเอาเลย <laughs> ฮะกาแลนเหรอครับ สะดุ้งกับช้างนะป๊อปไง กัดเลย
ผมเดินมาให้ให้โชคแล้วเนี่ย
โอ้โหมันยังเล็กฟอกอย่างเดียวเลยวันนี้ โอ้โหดูดิตัวโคตรใหญ่เลย
แรงดีแรงดี
แต่กลืนเลยนะตัวนี้ โอ้โหตายแล้ว เดี๋ยว โอ้โหแรงดีจังเลยปลา อืมสวิงเลย โอ้ดิจะโดดอย่างเดียวเลย ตัวแค่เนี้ย แรงดีจังวะเนี่ย มันแรงดีจังวะเนี่ยอืมโอเคขอบคุณครับ โอ้โหตายแล้วเออมานี่ตัวเดียวเลยเนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนมาเหยื่อตัวอื่นเลยเนี่ย หัวจิกหัวจิกนะก้าวนะบูรพาโอ้โหแล้วก็มันเข้าไปจะนู่นจะดูยังไงเนี่ย
เออ อ้าวโถ
โอ้โหมิดด้าม
เห็นไหม
เห็นเดี๋ยวต้องออกก่อนปลดก่อน ตายละ โอ้โหแล้วกอสักกืนเลยอะ
ฝากไปให้ตะเก้าเลยได้ไหมตัวเนี้ย
ฟูดูฮุกล็อกอย่างเดียว
ไม่เป็นมันดี
โอ้โหนี่กี่กรัมห้ากรัม หัวใหม่ โอ้หัวจิกหน้าก้าวใหม่เนี่ยกอกินดีมากเลยเนี่ย กี่ตัวนะสิบตัวโอ้โหตายเลยไง โอ้โห
เพิ่งเคยหัดตกกระพงเนี่ย
ยอดนะ นะครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วก็ห้าโมงเย็นพี่หนุ่มก็ย้ายบ่อนะวันนี้กระทันหันเลยมาตอนสิบเอ็ดโมงไปนะ
ครึ่งวัน สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงก็วันนี้กี่ตัวพี่
ได้ห้าครับ
ห้าพี่หนุ่มรอดนะเนี่ยเห็นไหม
ห้าหลุดหนึ่งนะครับ
มาวันนี้โอ้โหแก
เดี๋ยวได้ครับ
พอได้ผมก็ประมาณเจ็ดแปดตัวนะครับผมไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่นะต้องลองนับดูในกระชังก่อน ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่ากัดดีนะครับปอ ก็คราวหน้ามาพบกันใหม่นะครับผมก็มาลองใหม่คราวหน้าวันนี้ก็ริวกิผมนะกัดดีมากเลยริวกิสีเขียวไทเกอร์ ก็พบกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ